สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ vlog นะคะของ VRY พบกับโมโม่คนเดิม เพิ่มเติมเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าคลิปนี้จะมีอะไรบ้าง
ตัวไหนคะ
สวัสดีค่ะโมโม่ ปวริศานะคะ ก็ตอนนี้นะก็เป็นนักแสดงอิสระนะคะ แบบว่าเป็นฟรีแลนซ์แล้วก็ทำงานอยู่ในวงการโฆษณา แล้วก็วงการซีรีส์ก็คือเพิ่งเข้ามาไม่นานนี้เองนะคะ เมื่อปีที่แล้วเนาะแล้วก็ล่าสุดก็คือมีงานพิธีกรด้วย ก็คือทำงานอยู่ในแวดวงการบันเทิงนี้แหละค่ะ
เกิดวันที่เท่าไหร่เอ่ย
เกิดวันที่ 16 พฤษภาคม ปี 2539 นะคะ
ราศี
ราศีพฤษภลัคนาตุลค่ะ โอ้โหมูมากแม่
สมญานามที่เพื่อนๆเรียก
เสียงดัง อุ้ยจริงเหรอ
น้ำหนัก
น้ำหนัก 43 ค่ะ
ความสูง
157 ค่ะ
กรุ๊ปเลือด
กรุ๊ป A ค่ะ เพิ่งเจาะมาเลยเมื่อปีที่แล้ว
มีพี่น้องไหมเอ่ย
มีพี่น้องค่ะ มีพี่สาวหนึ่งคน แล้วก็มีตัวเอง แล้วก็มีอีก7 character อยู่ในหัวค่ะคุณพี่
ไซส์เสื้อกางเกงรองเท้า
ใส่เสื้อนะคะ S ใส่กางเกง S/M ค่ะ รองเท้า 36 ค่ะ
ภาษาต่างประเทศที่พูดได้
เอาภาษาอังกฤษ ภาษาไทย ญี่ปุ่นนิดหน่อย เพราะว่าเคยเรียนตอนม.ปลายนะคะ
สีที่ชอบ
สีชมพูสิคะคุณพี่
นิสัยใจคอ
นิสัยดี น่ารัก คุยเก่ง friendly energy ของกลุ่มค่ะ
สิ่งที่คนอื่นมักจะเข้าใจผิดในตัวเรา
คิดว่าหนูไม่มีความเศร้าจริงมีนะแม่
ของโปรดเมนูคาว
ทุกอย่างยกเว้นผักค่ะ
ของหวานล่ะ
ไม่กินไม่ทานของหวาน
เครื่องดื่ม
อ๋อพูดได้ไหมแอลกอฮอล์
อาหารที่ไม่ชอบ
ไม่ชอบผักค่ะ
อาชีพในฝันตอนเด็ก
อยากจะเป็นเจ้าหญิงค่ะตอนเด็ก แล้วตอนนี้อยากเป็นคนรวยค่ะคุณพี่
นิยาม3คำให้ตัวเองหน่อย
สวย น่ารัก friendly
แนวหนังที่ชอบ
หนูชอบไซไฟนะ
นักแสดงคนโปรด
ตัวหนูเองค่ะ
แนวเพลงที่ชอบ
อ๋อหนูชอบฟังเพลงแบบ alternative
เครื่องดนตรีที่เล่นได้
อูคูเลเล่ค่ะ
งานอดิเรกยามว่าง
พูดคนเดียว
ส่วนไหนในร่างกายที่ชอบที่สุด
อ๋อหุ่น
ท่านอนที่นอนประจำ
นอนคว่ำอะคุณพี่เหมือนแมวอะแล้วก็เหยียดขาเหมือนไก่ย่าง
กีฬาที่เล่นประจำ
ไม่เล่นกีฬาค่ะคุณพี่ แต่ชอบว่ายน้ำชอบว่ายน้ำแมวเท่านั้น
สัตว์เลี้ยงตัวโปรด
แมวดำ
กลัวอะไรมากที่สุด
กลัวตัวเองค่ะคุณพี่บางทีอะกลัวเสียงในหัว
ของที่ทำหายบ่อยที่สุด
พูดได้ไหม <laughs> ขอไม่บอกแล้วกันค่ะ
ชอบเที่ยวแนวไหน
หนูชอบเที่ยวนะแบบไปคนเดียว backpacker adventure ต่างๆ ชอบคุยกับคนแบบแปลกหน้าอะไรอย่างงี้
ประเทศในฝันที่อยากลองไปสักครั้ง
หนูอยากไปโบราโบราค่ะ
ที่ที่ไปเที่ยวแล้วอยากกลับไปอีก
หัวหิน เพราะว่าเป็นชาวหัวหินไงชาวบ้านสมอเรียงนะคะคุณพี่
ไปกับใคร
คนนี้ค่ะคุณ
สิ่งแรกที่ทำหลังตื่นนอน
พูดกับตัวเองพูดกับคนแบบวันนี้เราเป็นยังไงอะไรอย่างนี้ เช็คความรู้สึก
ชุดตัวเก่งที่ใส่ประจำ
ทุกชุดค่ะคุณพี่ที่อยู่ในตู้คือคัดมาหมดแล้วว่าเลิศดีประจำ
สิ่งที่อยากทำหลังหมดโควิด
อยากไปคอนเสิร์ตมากๆ แล้วก็อยากแบบว่าไปแอลคนนู้นคนนี้เหมือนเดิมอะค่ะคุณพี่
สเปคที่ชอบ
ผู้ชายหรือว่าผู้หญิงล่ะถ้าเป็นผู้หญิงอะหนูชอบคนสวยแต่ถ้าผู้ชายอะชอบคนที่แบบว่าทัศนคติดีนิดนึงทัศนคติมาก่อนนะคะ
จุดเด่นที่ทำให้คิดว่าแฟนๆชอบเรา
จริงๆคือว่าทุกคนจะจำเราคือหัวสีชมพูอย่างแรกอย่างที่สองก็คือพูดคนเดียวสามารถพูดได้3 ชั่วโมงแบบไม่พักเลย
จุดด้อยในตัวเราที่อยากแก้ไข
ไม่มีคุณมี่หนูชอบตัวเองเวอร์ชันนี้เลิศ
เมื่อต้องเจอกับงานที่ไม่ถนัดมีวิธีรับมือยังไง
ก็สร้างตัวละครขึ้นมาค่ะง่ายมากๆคือสามารถนำไปใช้กันได้เวลาที่เราเจองานที่ไม่ถนัดหรือว่างานที่เราไม่รู้สึกว่าทำได้ไหมอย่างนี้หนูก็เปลี่ยนด้วยการที่สร้างตัวละครขึ้นมาเป็นโมโม่1 2 3 4หลังจากนั้นก็เอาตัวเองเข้าไปอยู่ในตัวละครเราก็จะทำได้เอง ต้องอยู่ที่ mindset ว่าถ้าเราบอกเราทำได้ก็จะทำได้ค่ะ
ถ้าย้อนอดีตไปได้อยากจะแก้ไขอะไรมากที่สุด
จะไม่รับงานบางงานนะคะ
ไม่ต้องพูดเนาะติ๊ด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  ชอบเต้นไหม
หนูชอบเต้นแบบลำหน้านาคอะไรอย่างเงี้ยคือหลายคนหนูทำงานโฆษณาเนาะคนก็จะบอกว่าหนูดูเต้น cover ได้ดูเป็นแบบลิซ่าแบ็คพิงได้อะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆคือหนูลำหน้านาคค่ะคุณพี่
วิธีการคลายเครียด
คุยกับตัวเองเยอะๆบอกเลยไอ้วิธีนี้เอาไปใช้กันได้เพราะว่าบางทีคนเรามีความเครียดเพราะว่าเราไม่รู้ไงว่าเรารู้สึกอะไรแล้วบางทีเรากดความรู้สึกไว้แต่ของหนูคือ explore ออกมาค่ะบอกเพื่อนบอกตัวเองคุยกับตัวเองบอกพ่อแม่คือถ้าหนูมีปัญหาในชีวิตจะโทรหาแม่ก่อนแล้วจากนั้นก็โทรหาเพื่อนแล้วก็ปัญหาก็จะหมดไปนะคะ
หากมีคนใส่ร้ายในสิ่งที่ไม่ได้ทำจะทำยังไง
เถียงไปเลยสิคะคุณพี่ <laughs> เถียงเลยค่ะ นะคะอะไรที่มันไม่จริงบางคนบอกว่าอยู่เฉยๆสวยๆพิสูจน์ตัวเองไม่สวยค่ะคุณพี่เถียงค่ะคุณพี่นะความยุติธรรมนะคะปี 2022 แล้วความยุติธรรมต้องมาจากปากเราค่ะ
ถ้าสามารถเลือกเจอหนึ่งคนในโลกได้อยากจะเจอใครเพราะอะไรแล้วอยากจะพูดอะไรกับเขา
อยากเจอตัวเองก่อนที่จะเดบิวต์เป็นนักแสดงอายุ 18 ว่า ไม่ต้องเลือกงานค่ะอย่างนี้คุยกันในหัวไม่ต้องเลือกงานนะจ๊ะหนูจ๋าเพราะว่า7 ปีแล้วนะจ๊ะหนูจ๋า เพื่ออะไรอะไรมันจะดีขึ้นนะคะ
เรื่องตอนเด็กที่จำได้ไม่ลืม
ตอนเด็กอะหนูเป็นแบบว่าเป็นพวกมีวีรกรรมคือเป็นคนไม่ค่อยพูดเห็นหนูพูดเยอะอย่างเงี้ยตอนเด็กหนูไม่พูดเลยแต่ว่าเป็นคนที่ลงมือทำอย่างเช่นแบบจะชอบโดนเพื่อนผู้ชายแหย่ใช่ปะแหย่แบบเอ๊ะแหย่แล้วเพราะหนูทำเวรใช่ไหมเอาอีแปรงลบกระดานมาเคาะตอนที่หนูทำเสร็จแล้วหนูเดินไปเหลาดินสอแหลมเปียคุณพี่2 วีแล้วหนูปักที่หัวเลยคุณพี่โดนผู้ใหญ่เรียกเลยค่ะ แล้วเขาเรียกแม่หนูแม่ถามว่าชนะไหมไปตีกับเขาชนะไหมแล้วหนูก็ภาคภูมิใจว่าชนะค่ะแม่ก็ไม่ด่าแต่ถ้าแพ้มาคือ
โหดมาก
ปุ๊บตับแม่หนูหลังเขียวเลยนะแม่หยิกอะ
เรื่องอะไรที่ทำให้ร้องไห้ได้ง่ายๆ
คือบางทีอะคนบอกว่าเราอะดูแบบไม่ค่อยร้องไห้ใช่ไหมแต่จริงๆมันจะมีความที่ไม่ได้ดั่งใจอย่างเช่นบางอย่างอะอย่าง sensitive มากๆเลยอะ ไม่ชอบให้คนมายุ่งกับของของเราอะไรอย่างเงี้ยแบบมาคือถ้าขอก่อนได้แต่บางทีเขาแบบอย่างแม่หนูเนี่ยชอบเปิดห้องเข้ามาแล้วก็จัดโน่นจัดนี้ให้คือเป็นความหวังดีใช่ปะแต่นี่ก็จะร้องไห้เลยเพราะว่าแบบไม่ยุ่งกับของเราหนูทำไมอะไรอย่างงี้ อุ๊ยนิสัยไม่ดีเลยอะ
คติประจำใจ
ลงมือทำไปเถอะเดี๋ยวมันก็ดีเองทำไปเถอะทำไปก่อนแล้วก็อีกอันนึงสำหรับตอนเรียนมหาลัยซึ่งหนูทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยแล้วก็มีคติประจำใจที่น้องๆชอบถามหนูเรียนนิเทศศาสตร์จุฬาเนาะคนก็บอกว่าอุ้ยทำงานด้วยเรียนด้วยหนักมากมีคติประจำใจอะไรหนูจะบอกตลอดว่างานที่ดีคืองานที่เสร็จค่ะขอบคุณค่ะ
คิดอย่างไรกับความรักที่หลากหลายทั้งต่างเพศและเพศเดียวกัน
รู้สึกว่าเป็นเรื่องธรรมดาต้องเท้าความก่อนว่าคือตัวเรามีพี่สาวที่บอกไปข้างต้นนะคือมีพี่สาวแล้วคือพี่สาวตอนนั้นน่ะคือเขาก็ชอบเพศเดียวกันแล้วเขาไม่สามารถจะนิยามตัวเองได้ว่าเขาคือเพศอะไรแล้วเรียนโรงเรียนเดียวกันซึ่งเป็นโรงเรียนแบบ มัธยมปลายของรัฐบาลอะไรอย่างเงี้ยก็ยังตอนนั้นก็คือยังไม่มีความแตกต่างหลากหลายที่แสดงออกชัดอะไรอย่างเงี้ยคนก็ชอบมาถามนี่ว่า พี่สาวเป็นเลสเบี้ยนหรออะไรเงี้ยจนเราต้องไป search Google ว่าเลสเบี้ยนคืออะไรอะไรเงี้ยแล้วก็ไปถามพี่สาวเราว่าเป็นเลสเบี้ยนหรือเปล่าพี่เราก็ไม่ได้สนิทกับเราแบบว่าที่จะบอกเราในเรื่อง detail ลึกขนาดนั้นได้เราก็เลยพยายามแบบหาคำตอบบวกกับมีเพื่อนกระเทยเยอะด้วยแล้วก็มีเพื่อนที่เป็นเก้งตอนที่เข้ามหาลัยอะไรเงี้ยแล้วก็คณะนิเทศอะเนาะก็คือโอ้พอเห็นความแตกต่างหลากหลายเยอะก็เลยรู้สึกว่า มันอยู่กับเรามาตั้งแต่เด็กยันโตก็เลยรู้สึกว่าเป็นเรื่องธรรมดาไม่ใช่เป็นเรื่องที่แปลกใหม่อะไรอะค่ะแค่มีการแสดงออกมากขึ้นเราก็เลยรู้สึกยินดีที่มันได้แสดงออกมาอะไรแบบนี้ในสังคม
ถ้าหากแฟนของคุณอยากให้คุณเลิกทำงานที่คุณรักคุณจะทำยังไงเพราะอะไร
เลิกเลยสิคะขอเล่าประสบการณ์หน่อยคุณพี่ก็คือ ก่อนหน้านี้คือทำงานโฆษณาก็จะไม่มีปัญหาจนมาได้ซีรีส์ก็คือจะได้เล่นเป็นแบบมีคู่อะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็คือแฟนอายุห่างกัน6ปีแล้วเขาก็มีความเป็น generation X ถึง Y อะนะคะก็เลยบอกว่าไม่ให้เล่นไม่อยากให้เล่นไม่อยากให้มีการจับมือถือแขนไม่ให้มีการ กอดอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเรารู้สึกว่าอย่างนั้นตัวละครก็จะแบนเราก็เลยรู้สึกว่าถ้างานกับผู้ชายเลือกงานสิคะถ้างานมาเงินมาผู้ชายมาเองค่ะคุณพี่
เข้ามาวงการนี้ได้อย่างไรอายุเท่าไหร่
จริงๆเข้าวงการที่แบบยังไม่ใช่นักแสดงดีกว่าเอาตอนเป็นนางแบบเคยถ่ายให้ไอไลท์แล้วก็ถ่ายให้ไอซ์แมกกาซีนตอนนั้นอายุประมาณ 16-17 ก็คือส่งอีเมลไปหาไอไลท์นะคะคุณบก.ก็คือไม่รู้จักเขาแต่ว่าอ่านนิตยสารไอไลท์บ่อยชอบอ่านดวงอะไรเงี้ยก็เลยเห็นคอลัมน์ Your Style ว่าให้ส่งรูปไปได้ก็เลยส่งอีเมลไปใช้หัวข้อว่าอยากถ่ายแบบกับไอไลท์ค่ะแล้วก็ส่งรูปตัวเองไปแบบงงๆเงินๆแต่เขาก็โทรมาเรียกในที่สุดก็คือได้ไปถ่ายครั้งสองครั้งแล้วหลังจากนั้นก็คือได้มาถ่ายไอแมกกาซีนโดยบังเอิญแล้วตอนนั้นก็คือเป็นยุคเปลี่ยนผ่านเรื่องสื่อดิจิตอลอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยไม่มีนิตยสารแล้วนะคะก็เลยคิดกับตัวเองว่าอยากแบบทำอะไรดีก็เลยไปเป็นผู้ช่วย casting ตอนนั้นก็คือไปช่วยเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยก็กลายเป็นว่า casting บอกทำไมเธอไม่เอาตัวเองมาอยู่หน้ากล้องว่าเธอเหมาะกับ character ที่อยู่หน้ากล้องก็เลยลองดูตอนนั้นก็คือไป cast งานแรกเลยจำได้คือ Clean and Clear ที่ The Scene Town in Town ไป cast คือไม่รู้อะไรเลยเขาให้ทำอะไรก็คือทำเหมือนแบบเป็นคนชอบทำตามคำสั่งอะไรอย่างเงี้ยก็เลยทำตามบีฟที่เขาบอกทั้งหมดสุดท้ายก็คือ cast งานแรกแล้วก็ confirm หลังจากนั้นก็คืออยู่วงการโฆษณามาตลอดแล้วก็เคยได้อยู่ในสังกัดของโมเดลลิ่งชื่อดังท่านหนึ่งอะนะคะซึ่งแบบพี่เขาก็เสียชีวิตไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นประสบการณ์ที่ดีที่ได้อยู่ ใน สังกัดนั้นเพราะว่านักแสดงคือเยอะมากที่มาจากสังกัดนั้นเนาะแล้วตอนนี้ก็คืออยู่มา7 ปีแล้ว <laughs> ก็รู้สึกว่า happy เพราะเราหยุดไปทั้งหมด3 ปีตอนนั้นตอนที่เรียนอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเรียนจบแล้วได้มาทำรู้สึก happy กว่าเพราะว่ามันไม่ได้แบบมีภาระเยอะเหมือนตอนที่เรียนอยู่
ผลงานที่ชื่นชอบที่สุดที่เคยทำมา
หนูชอบโฆษณาหนึ่งที่เป็นโฆษณาต่างประเทศเป็นโฆษณาแอปพลิเคชัน dating แบบชื่อว่า Bumble เนาะคือเป็นงานที่แบบคนอะไปรอ cast กัน60คนคือคนเยอะมากแล้วคือ budget ก็เยอะมากแล้วก็ลูกค้าเนี่ยเป็น3ประเทศแล้วเรารู้สึกภูมิใจตั้งแต่วัน cast เพราะว่าลูกค้า3ประเทศคือจิ้มเราคนเดียวอะไรเงี้ยก็รู้สึก happy แล้วยิ่งตอนถ่ายอย่างเงี้ยเขาก็ชมเราไม่หยุดเลยเราก็เลยรู้สึกว่าแบบเอ้ยใจมันฟูเนาะอะไรก็เลยชอบผลงานโฆษณานั้นที่สุดแต่ถ้าเป็นซีรีส์ชอบเรื่องที่เล่นเป็นตัว main เป็น main แบบว่าเป็น support main เรื่องเมนูลับเพิ่งจะ on air ไปที่ชอบเพราะว่ารู้สึกว่าบทดีแล้วเราก็อ่านนิยายมาอยู่แล้วด้วยก็เลยรู้สึกว่าตัวเองเป็นตัวละครตัวนั้นไอตอนที่ถ่ายอะไรอย่างเงี้ยก็เรียกตัวเองว่าแป้งจี่ตลอดรู้สึกว่าผูกพันกับตัวละครที่สุดก็เลยคิดว่าถ้าเป็นซีรีส์น่าจะชอบเรื่องนี้ที่สุด
อะไรคือสิ่งที่ชอบที่สุดในการทำงาน
ชอบที่ได้อยู่กับผู้คนแบบได้เรียนรู้กันเวลาเราอยู่กองถ่ายเนี่ยคือปกติแล้วหนูทำงานจะเป็นคนที่ชอบโซโล่เดี่ยวเช่นเวลา cast ก็ทำเองคนเดียวหรือว่าเป็นพิธีกรก็ทำเองคนเดียวแต่พอมาอยู่ในกองถ่ายเราได้แบบแบ่งรับแบ่งสู้กับคนอื่นอะไรเงี้ยได้สู้ไปด้วยกันได้มีการทำงานร่วมกันก็เลยรู้สึกว่าการทำงานร่วมกันทำให้เรารู้สึก happy กับการที่จะอยู่ในสายนี้ต่อไปคือบางครั้งเราทำอะไรผิดก็จะมีคนมาคอยเตือนมาคอยบอกเราหรือว่าบางทีเรามีไอเดียอะไรเราก็สามารถเสนอผู้กำกับอะไรอย่างนี้ได้ซึ่งหลายกองที่ผ่านมาก็ค่อนข้างรับฟังในไอเดียเราเพราะเราเป็นคนที่แบบมีไอเดียเยอะแล้วก็แบบอยากบอกอยากพูดอยากมีส่วนร่วมกับตรงนั้นมากกว่าแค่แสดงอยู่หน้ากล้อง
ผลงานล่าสุดคืออะไรและให้อะไรกับเราบ้าง
ล่าสุดก็จะเป็นซีรีส์อีกเรื่องหนึ่งชื่อว่า Why You Why Me วุ่นรักนักจิ้นนะคะเป็นของ พี่ก้องเนาะแล้วก็ได้ร่วมงานกับภาพดีทวีสุขแล้วรู้สึกว่าสนุกมากๆเพราะว่าผู้กำกับพี่ณัฐชัยคือเก่งมากเหมือนแบบดูเราผ่านกล้องแล้วรู้เลยว่า character เราเป็นคนเล่นยังไงอย่างเราเป็นคนที่ติดเล่น improvise เยอะอะไรอย่างเงี้ยคือพี่เขาก็จะชอบมากมาแบบอยู่หน้าเซตแล้วก็ขอไอเดียเรานู่นนี่นั่นตลอดชอบในสิ่งที่เราเสนออะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเป็นอีกเรื่องที่อยากให้ทุกคนไปติดตามกันนะคะจะ on air ผ่านทาง WeTV ค่ะ
การเตรียมตัวในการทำงานในส่วนของงานโฆษณาและงานซีรีส์ต่างกันยังไง
โอ้ต่างกันเยอะมากอย่างโฆษณาเราค่อนข้างที่จะแบบต้องบิวตัวเองเพราะว่าโฆษณาไม่มีอะไรจริงเลยทุกอย่างจะต้องมาจากการแบบคิดอะไรเวอร์ๆเนอะแล้วก็แสดงออกมาอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่า energy เรามันไปทางโฆษณาเนาะแต่ตอนที่มาเล่นซีรีส์อ่ะหลายคนค่อนข้างกังวลกับตัวเราว่าเราจะบิวตัวเองเยอะขนาดนั้นแล้วเราต้องมาเล่นกับเพื่อนหรือว่านักแสดงตัวละครอื่นๆมันจะ blend เข้าหากันได้ไหมคือหลายครั้งที่หนู cast ซีรีส์แล้วชอบตกรอบสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ยคือหนูเข้ารอบตลอดนะแล้วก็จะชอบตกเพราะว่าคนชอบกังวลว่าเราจะสามารถ blend เข้ากับตัวละครอื่นได้ไหมแต่ก็อย่างที่บอกไปข้างต้นที่เราบอกว่าเราก็มี trick เหมือนกันว่าถ้าเกิดว่าตัวเรามัน energy เยอะเกินไปแล้วเข้ากับเพื่อนไม่ได้เราก็สร้างตัวละครขึ้นมาใหม่แล้วก็เอาตัวเองเข้าไปอยู่ในตัวละครนั้นก็จะให้เราสามารถทำได้ในสิ่งที่เขา brief มาอย่างเงี้ยค่ะ
ศิลปินดารานักแสดงคนใดที่คุณอยากร่วมงานด้วยสักครั้งในชีวิต
หนูว่าชอบซีรีส์เรื่องนึง มากๆเมื่อปีที่แล้วเนาะชื่อเรื่องว่า Mr. Queen เป็นซีรีส์เกาหลีแล้วเราก็รู้สึกว่าตัวละครสี่ตัวคือเราชอบหมดเลยแล้วเรารู้สึกว่าเราอยากเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในตรงนั้นเพราะเรารู้สึกว่าแต่ละคนคือมี character ที่ต่างกันในชีวิตจริงแต่พอไปเข้าตัวละครทุกคนสลับ position กันหมดเลยแล้วเขาก็เล่นออกมาได้แบบละเอียดแล้วเราเชื่อจริงๆว่าเขาเป็นแบบนั้นจนเราไปดูรายการวาไรตี้แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยแบบไม่มีใครเป็นแบบนั้นเลยแต่เขาก็สามารถเล่นแบบนั้นได้อย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าชอบทั้ง4ตัวละครเลย
ในการทำงานอะไรที่เราคิดว่าเป็นอุปสรรคมากที่สุดแล้วเราจะจัดการอุปสรรคนั้นได้อย่างไร
การโดนจับผิดมั้ง <laughs> การโดนจับผิดเรารู้สึกว่าเป็นอุปสรรคมากเพราะเรารู้สึกว่าการทำงานอย่างที่บอกไปว่าการทำงานกองถ่ายมันคือการทำงานกับคนมวลรวมเนาะเป็นแบบภาพองค์รวมอย่างเงี้ยไม่รู้ว่าในประเทศอื่นเป็นไหมนะแต่ในประเทศไทยก็จะมีวัฒนธรรมของไทยบางทีที่เราก็เป็นเด็กเนาะเป็นแบบผู้น้อยแล้วก็ไม่ได้อยู่ใน position ที่จะไปพูดอะไรได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าบางครั้งมันน่าเสียดายเพราะบางทีการรับฟังกันน่ะมันอาจจะทำให้ผลงานออกมาใน way ที่มันเหนือกว่าที่เราคาดหวังไว้ได้อะไรเงี้ยการที่เราแบบโดนจับผิดหรือว่าไม่มีการขาดการรับฟังแล้วก็เลยทำให้เราเสียโอกาสแล้วก็เสียดายมากเลยที่เนื้อเรื่องหรือว่า ไอเดียบางอย่างที่จะถูกโชว์ไปมันจะทำให้ตัวละครกลมขึ้นกลายเป็นว่าก็คือไม่ได้ทำอะไรแบบนี้ค่ะ
เป้าหมายในชีวิตอะไรที่เราคิดว่าเราประสบความสำเร็จแล้ว
ตอนที่อายุ15เคยวางเป้าหมายไว้ว่าอยากจะแบบประสบความสำเร็จเร็วกว่าคนอื่นในแง่ของแบบอยากทำงานเร็วกว่าคนอื่นอยากมีเงินแสนอยากอะไรเงี้ยก่อนคนอื่นซึ่งก็ทำได้นะตอนอายุ20ถึง22แล้วก็คือเริ่ม complete ทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าถามว่าไปสุดถึง way ที่ตัวเองคิดไว้ไหมมันอาจจะไม่ได้สุดแต่ก็รู้สึกว่าวางเป้าหมายไว้ถึง100แต่ทำได้สัก70แล้วก็ว่าโอเคนะ happy ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องนี้เนาะเรื่องแบบการใช้ชีวิตที่มัน beyond ไปกว่านั้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็การใช้ชีวิตในแบบที่เป็นตัวเองแล้วก็ไม่ต้องไปพยายามเหมือนใครอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าประสบความสำเร็จในเรื่องนี้มากค่ะ
อาชีพที่อยากจะทำถ้าไม่ได้ทำวงการบันเทิง
อยากเป็นคนแบบเดินเรืออะไรอย่างเงี้ย คือความฝันนะคือเป็นคนชอบกีฬาทางน้ำแล้วก็เป็นคนชอบทะเลมากแล้วก็รู้สึกว่าอะไรที่ทำให้เรามีความสุขได้มากที่สุดก็คือการแบบอยู่ในท้องทะเลแล้วก็รู้สึกว่าการที่จะได้อยู่ตรงนั้นถ้าไม่ได้เป็นนางเงือกนะคะก็คือการเป็นแบบคนที่เดินเรือเป็นอะไรแบบนี้ก็เลยอยากทำ
ฝากช่องทางการติดตามผลงานหน่อยจ้า
ช่องทางการติดตามผลงานนะคะสามารถตามได้ที่ IG ของโมโม่เลยขึ้นอยู่ข้างล่างนี้นะคะ MOMOCHA 2ตัว N 3ตัวค่ะนะ follow กันเยอะๆดิฉันลง story ทั้งวันทั้งคืนทุกคนจะไม่เบื่อแน่นอนค่ะ
ฝากคำพูดถึงแฟนๆที่ดูหน่อยค่ะ
แฟนๆดิฉันรู้ว่ารัก energy ของดิฉันมากยังไงก็อยากจะให้รักแล้วก็เอ็นดูกันไปนานๆอยู่กับดิฉันอีกสัก50 ปี100 ปีนะคะ